สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันอยากจะเรียนรู้อยู่แต่ในเกม <laughs> เมื่อกี้จะแต่งเพลงไปถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ สวัสดีครับผมจูดเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับซีซั่นที่สี่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโหมดนี้นะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบ versus ยี่สิบ นะครับ เป็นทีมนะครับ Red Team Blue Team นั่นเองนะครับ คล้ายๆโหมดคลาสสิกแหละนะครับ แต่ทีนี้จะแบ่งเป็นทีมนั่นเองนะครับ โอเค ไปเล่นกันเลยครับ
You are the jump leader. Good luck.
โอเคครับ ตอนนี้ก็แมตช์ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ เหลืออีก หกสิบห้า วิ สำหรับใน ยี่สิบ versus ยี่สิบ นะครับ ก็จะมีฝ่ายพันธมิตรเรานะครับ แล้วก็ทีมเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ย หรือสีฟ้าที่อยู่บนหัวของผู้เล่นเนี่ย ก็คือพันธมิตรนะครับ แต่ถ้าไม่มีนั่นคือศัตรูนะครับผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง โอเคครับอ่า นี่ไงฮะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงลูกศรสีน้ำเงินนั่นนะฮะ ก็คือพันธมิตรของเรานั่นเองนะครับ เป็นพันธมิตร ส่วนถ้าเป็นสีแดงตรงไหล่นั่นก็ คือ
Welcome to Warfare.
อีกฝ่ายหนึ่งนะ
The match is about to start.
ครับก็คือ Red Team นะครับ
Time for the mission. Get ready.
เราจะลงไหนดี โอเคผมลงนี่นะครับ โอเค ตอนนี้ไปฟาร์มของได้แล้วนะครับ รีบเข้าไปฟาร์มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักวงจะบีบแล้วนะครับ อ้าว ของหายไปไหนอ่ะ ไม่มีของ ของหายไปไหน โอเค มีกระสุน มีอะไรอยู่นะครับ กำลังตามหาปืนนะครับ โอ้ มีของดีนะครับ จี เค เอส
Chip terminal is almost ready.
อ่า ไม่มี ของดีเลยอ่ะ
The safe zone is collapsing. Chip terminal is almost ready.
ปืนหายไปไหนหมด อ่ะ ปฐมพยาบาล ขึ้นไปฟาร์มนะครับ โอเค
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
อุ้ย มีปืนนี้นะครับ เอ เอส เอ็ม สิบ
Reloading. Cover me.
โอเค รีบเข้าวงนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าวงมันบีบเรื่อยๆนะครับ สงครามระหว่างฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายเรานะครับ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ
First blood.
โอ้โห เปิดมาด้วย Red Team ก่อนเลย
Airdrop has been delivered.
โอ้ กดผิดนะครับ โอ้ วงบีบแล้ว โอ้ ฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห ผมหมอบ เดี๋ยวก่อนผมขอหนี
Chip terminal is almost ready. Reloading! Cover me!
โอ้นี่ไง
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
โอ้ย ใครยิง เอือ ตาย
Returning to the battle.
โอ้โห reload ครับ reload ตอนนี้โอ้ย
Returning to the battle.
โหบนเขาเต็มเลย ใครยิงไหม โอ้โหตัวลุงเฮ้ยหนีก่อน โอ้ยตายอีกแล้ว
Returning to the battle. Chip terminal is almost ready.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
โอ้โห ไอ้ยะ โอ้ย ปืน ดีด
The safe zone is collapsing.
ปั๊มยาก่อนครับปั๊มยา โอเค ใครยิงเนี่ย นี่ไง
Circle stabilized. Final battle. Returning to the battle.
โอ้โห
Returning to the battle.
เยอะมากนะครับ
Airdrop has been delivered.
โอ้ไม่ โห ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า โอเคแต้มครบแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมโจ๊กเกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ